Nio ET7 Sedan สุดล้ำเตรียมส่งมอบปลายเดือนนี้ที่จีน ก่อนหน้านี้ NIO ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนได้ทำการเปิดให้จองรถซีดานอย่าง Nio ET7 ปี 2024 ในราคา 5,000 หยวน ซึ่งภายหลังราคาค่าตัวของ Nio ET7 จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการที่งาน Beijing Auto Show ในวันที่ 25 เมษายน และกำหนดการส่งมอบในวันที่ 30 เมษายน Nio ET7 ปี 2024 ได้รับการพัฒนาหลากหลายด้านเริ่มด้วยล้อสีเงินแบบใหม่ขนาด R21 ใหม่ตามมาด้วยห้องโดยสารที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเช่นการเพิ่มเบาะนั่งแบบใหม่ที่ใช้วัสดุที่อ่อนนุ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งจอ LED 3K ขนาด 14.5 นิ้วเพิ่มเติมอีก 2 จอสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้คือระบบเสียงใหม่ที่มีกำลังสูงสุด 2,230 วัตต์ระบบมัลติมีเดียที่ใช้พลังงานจากชิป Snapdragon 8295 จาก Qualcomm ส่วนในด้านขุมพลัง Nio ET7 ยังคงเดิมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ มีแบตเตอรี่ให้เลือก 3 แบบนอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่กึ่ง Solid State โดยจะเปิดให้บริการในภายหลังจากข้อมูลของ Nio ET7 ปี 2024 จะพร้อมให้ทดลองขับในวันที่ 25 เมษายน เช่นกันสำหรับการส่งมอบนั้นมีกำหนดในวันที่ 30 เมษายน ดังนั้น ET7 รุ่นใหม่จะเข้าสู่ตลาดอย่างเป็นทางการในเดือนนี้